สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านหัตถเศรษฐีนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกับลูกค้านะคะ ที่ได้รับการบอกต่อจากลุงรัฐเปิดร้านผัดไทยที่สระบุรี อยู่แถวบขสนะลุงรัฐสักลายมือกลับไปแล้วขายดีมาก ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ลุงอ่ะไหนลองเล่าซิว่าลุงรัฐเล่าให้ฟังว่าสักลายมือแล้วไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
มันมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาครับจากแต่แรกแบบขายดีแค่หน้าร้านอะไรเงี้ยคนมาซื้อเยอะแค่หน้าร้าน
หน้าร้านก็ทำไม่หยุดอยู่แล้ว
ใช่ครับทำไม่หยุดอยู่แล้วคนต่อคิวตลอดอยู่แล้วครับแล้วแบบมันขายดีขึ้นเยอะกว่าเดิมครับ
คือเป็น
มีออเดอร์ใหญ่เข้ามาแบบ 70
ออเดอร์ที 70ห่อ100ห่อ
ครับ
อันนี้คือไม่ต้องรอคิวเลยเตรียมลุยอย่างเดียว
สักไปยังไม่น่าจะไม่อาทิตย์หนึ่งได้มั้งน่า
แต่เช้า
ยังไม่ถึง
จะอาทิตย์หนึ่งใช่
ก็เพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะใช่
ลพบุรีอะครับนั่นแหละนั่นแหละครับ
แล้วลุงก็เลยเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้ว
ลุงเขาไม่เล่าให้ผมฟังแต่ว่าเขาบอกพ่อผมอะไรเงี้ย
พ่อก็เลยเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
พอเจอตัวแล้วก็ถาม
เนี่ยนะคะอันนี้ไม่คิดอะไรมากเลยนะคะ มาถึงจาก VIP 2 ท่านนะคะ ก็เจ็บจี๊ดๆนะนั่งเหงื่อแตกเลยนิดนึงนะคะ แต่ก็ดีแล้วทำไมลุงรัฐทำไมเขาถึงอยากมาสักลายมือรู้ไหม
เออมีคนแนะนำไปครับแม่ค้าขายผักเหมือนกันครับ
นะคะขายผักเหมือนกัน
เขาถูกหวยแทบทุกงวด
นะคะถูกหวยแทบทุกงวดนะคะก็ลองดูนะ เราจะได้มีเรื่องราวดีๆ ไว้คุยกับเขาบ้าง มีกำลังใจในการไปต่อนะคะขายของดีได้เงินทุกวันอันนี้โคตรมีความสุขนะคะ โบนัสที่เหลือคือถูกหวยนะคะ ก็ขอให้ทั้งสองท่านขายดีหยิบไม่ทันนะคะแม่ค้าผักที่สัตหีบนี่ก็ขายดีหยิบไม่ทันเหมือนกันนะคะรวยๆนะจ๊ะรวยชาตินี้และชาติหน้าสวยทั้งชาตินี้และชาติหน้านะคะ สมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ